สวัสดีค่ะ พี่ปิวจิตรดามันขีด นักวิชาการศึกษาสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ในคลิปนี้พี่ปิวจะมาสอนวิธีการค้นหาหนังสือบนชั้นกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเชิญน้องๆไปรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 น้องๆต้องเปิดเว็บเบราว์เซอร์ก่อนค่ะ จากนั้นเข้าไปที่ opac.cmru.ac.th ค่ะ โดยน้องๆสามารถใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตของตนเอง หรือคอมพิวเตอร์สืบค้นที่มีให้บริการที่สำนักหอสมุดก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเข้าหน้าแรกของเว็บ OPAC ให้พิมพ์เรื่องที่ต้องการสืบค้นลงไปในช่อง Search Box ได้เลยค่ะ ในที่นี้พี่ขอยกตัวอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ เราก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว
ให้คลิก Search หรือกด Enter ก็ได้ค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 ระบบ OPAC จะทำการค้นหาหนังสือ และจะแสดงผลการสืบค้นตามหน้าจอเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ผลการสืบค้นมันขึ้นจำนวน 721 ชื่อเรื่อง ซึ่งเยอะไปนิดนึง เราจะจำกัดผลการสืบค้นโดยใช้ Filter Result นะคะ Filter Result เนี่ยเป็นการจำกัดการสืบค้นค่ะ โดยใช้ชื่อผู้แต่งก็ได้ค่ะ หัวเรื่อง ปีพิมพ์ ประเภททรัพยากร สถานที่จัดเก็บ ภาษา เลขเรียกหนังสือ ซึ่งในที่นี้นะคะ พี่จะขอจำกัดโดยใช้ปีพิมพ์เนาะ พี่จะขอเลือกเป็นปี 57 ค่ะ พี่ก็ทำการคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ทำการเลือกทรัพยากรสารสนเทศที่เราต้องการได้เลยค่ะ สมมุติว่าพี่สนใจเล่มนี้คือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย ขั้นตอนที่ 5 เราจะพบกับส่วนที่เป็น Bib Item ก็คือส่วนที่เป็นรายละเอียดทางบรรณานุกรมของทรัพยากรเล่มนี้นะคะ พอเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะพบกับส่วนที่เป็น item ค่ะ ส่วน item เนี่ยจะบอกว่าหนังสือหรือทรัพยากรเล่มนี้เราสามารถหาได้จากที่ไหน ให้ดูตรง location กับ collection นะคะ ในที่นี้มันขึ้นว่าสำนักหอสมุดชั้น 2 เนาะ แล้วก็ status ค่ะ มันก็จะบอกด้วยว่าสถานะของหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมีคนยืมออกไปหรือว่าอยู่ที่ชั้นก็capture หน้าจอส่วนนี้ไว้ได้เลย แล้วก็เอาไปหาหนังสืออีกทีนึงค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะขอบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานะของหนังสือนิดนึงค่ะ
คำว่า Available แปลว่าหนังสือยังคงอยู่ที่ชั้น สามารถไปหยิบที่ชั้นหนังสือได้เลยค่ะ
ถ้าขึ้นว่า non circulation แปลว่าห้ามยืมออก no item แปลว่าไม่มีทรัพยากรชนิดนั้นหรือเล่มนั้นอยู่ที่สำนักหอสมุดแล้ว ถ้าขึ้นว่า weeding จะแปลว่าทรัพยากรชนิดนั้นเนี่ยหรือเล่มนั้นกำลังถูกคัดออกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเก่าไปแล้วเนาะ ในส่วนของถ้ามีคนยืมเล่มนั้นไปนะคะ มันจะขึ้นว่า check out แล้วตามด้วย due date แล้วก็ตามด้วยวันที่ที่เขาจะต้องส่งหนังสือเล่มนั้นคืนอีกทีนึงค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ให้เดินไปหาหนังสือที่ชั้นได้เลยค่ะ
เมื่อเราได้เลขเรียกหนังสือ และสถานที่จัดเก็บหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่ชั้นหนังสือได้เลยค่ะ ชั้นหนังสือนะคะจะเรียงจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง แล้วก็จากเลข 000 ถึง 999 ค่ะ ขอฝากเกร็ดเล็กๆ น้อยๆสำหรับเลขเรียกหนังสือนะคะ เลขเรียกหนังสือเนี่ยจะประกอบด้วยเลขหมู่ เลขประจำตัวผู้แต่ง ฉบับและปีพิมพ์ค่ะ เมื่อเราหาหนังสือเจอแล้วนะคะ ให้นำหนังสือเนี่ยออกจากชั้นได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราใช้หนังสือภายในห้องสมุดนะคะ เมื่อเราใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้นำหนังสือไปวางไว้ที่ชั้นพักหนังสือ ซึ่งมีให้บริการตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 6 เลยล่ะค่ะ
ในกรณีที่จะยืมหนังสือออกจากห้องสมุดนะคะ ให้ไปหยิบหนังสือที่ชั้น แล้วไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ยืมคืนชั้น 1 ได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นวิธีการค้นหาหนังสือบนชั้นค่ะ หากน้องๆ คนไหนมีข้อคำถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ในวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ